พันตำรวจเอกทวี สอดส่องครับ
กับเรียนท่านประธานรัฐสภา ที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ การประชุมวิสามัญ ได้นำเรื่องสำคัญ ของบ้านเมือง ได้มาหารือ ในฐานะของ สมาชิก เราก็เห็นว่าปัญหาของบ้านเมืองเนี่ยต้องเป็นปัญหาของทุกคน ผมเอง พยายามนั่ง รับฟัง ทางท่านสมาชิก และก็ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายก และก็ ทุกท่าน พยายามที่จะคิดไปข้างหน้าว่าภาพในอนาคต เราจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งผมเห็นว่า ปัญหาหนึ่งที่ผมมีความกังวลและก็ห่วงใยมาก ก็คือปัญหา ความคิด โดยเฉพาะความคิดของนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้นำประเทศ ทั้งนี้เนื่องจากความคิดเนี่ย จะเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งเขาบอกมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะเป็นเฉลยของความคิด ความคิดจะนำมาสู่คำพูด คำพูดจะนำมาสู่การกระทำการกระทำซ้ำๆ ก็จะเป็นนิสัยและก็จะเป็นบุคลิกภาพ ผมเอง มีความเคารพกับท่านนายกก็ได้ติดตามตั้งแต่สมัยรับราชการจนมาถึงปัจจุบัน ผมคิดว่า วันนี้ท่านนายก มีปัญหาเรื่องความคิด ความคิดที่เร็วๆที่สุดเนี่ยก็คือเป็นคำพูด ท่านประธานที่เคารพครับ มีการชุมนุมประท้วงเร็วๆนี้ท่านนายกได้พูดก่อนที่จะสลายการชุมนุมว่า อย่าประมาทกับชีวิตคนเราสามารถตายได้ทุกเวลา แล้วก็อย่าท้าทาย กับท่านพญามัจจุราช ใช้คำว่าท่านพญามัจจุราชนะฮะ ที่มีเสนามาก นี่คือความคิดของนายก ที่สะสมมา แล้วก็มาสู่คำพูด รุ่งอีกวันหนึ่งวันที่สิบหก ท่านนายก ก็ผมถือว่าท่านนายกเป็นผู้สั่งสลายการชุมนุมเพราะท่านรับผิดชอบพรกฉุกเฉินขั้นร้ายแรง การสลายการชุมนุม กับ ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ผมอาจจะมีมุมมองที่หลากหลายแต่ผมดูในรูปเนี่ยจะเป็นเด็กและเยาวชน ท่านประธานที่เคารพครับ ในสังคมเนี่ยมันจะมีอดีตปัจจุบันและอนาคต เขาบอกถ้าจะดูอดีตของสังคมใด ให้ไปดูที่พิพิธภัณฑ์ ถ้าจะดูปัจจุบันให้ไปดูที่หน่วยปฏิบัติ ถ้าจะดูปัจจุบันของรัฐสภาเรา เราก็พบว่า สมาชิกเจ็ดร้อยห้าสิบคนเนี่ย ประชาชนเนี่ยสามารถไปใช้สิทธิ์ได้ แค่สามร้อยห้าสิบนะครับ เพราะเป็นระบบใบเดียว ส่วนที่เหลือเนี่ยอีกสี่ร้อยคนเนี่ย ประชาชนไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือก แต่เป็นเพราะระบบรัฐธรรมนูญ ถ้าดูลึกไปฝันนั้น ในสภานี้ต้อง เรียนว่าเรายังมีสมาชิกที่มาจากการแต่งตั้ง สมาชิกที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ย ไม่มีโอกาสให้คนหนุ่มสาวคนเยาวชนที่เข้ามาเพราะเราดูความเป็นจริงได้ หลายท่านผมได้พูดในคราวที่แล้วว่าผมเคารพในความรู้ความสามารถแต่ท่านจะมาจากอดีต ทหาร อดีตข้าราชการ อดีตตำรวจและอดีตบุคคล ต่างๆ ทั้งที่ มันจะควรเปิดโอกาสให้ประชาชน ได้เข้ามาทั้งนี้เพราะเป็นความคิดที่ผมคิดว่าผิด เป็นความคิดจะผิดหรือถูกไม่รู้คือเป็นความคิดของคนดี คำว่าคนดี จะต่างกับความคิดของสังคมดี สังคมดีก็คือความคิดของประชาชนของราษฎร ที่เดินออกมาเพราะเขาต้องการให้สังคมดี แต่ถ้าความคิดของคนดีส่วนใหญ่จะไปด้อยค่า ว่าตัวฉันจะดีกว่าคนอื่น อันนี้จึงเป็นที่มาของความคิด ผมก็จะไปสู่คำถามของนายก นายกก็มีความคิดว่าการชุมนุม เป็นศัตรูของนายก ผมเข้าใจไปอย่างนั้น เพราะไม่เช่นนั้น ไม่สั่งสลายการชุมนุม นะ เพราะ เพราะการชุมนุม โดยเฉพาะผมพูดแล้วว่าอดีตปัจจุบันการชุมนุมเนี่ยจะพบว่าผู้มาชุมนุมส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนนักศึกษาเขาบอกว่าถ้าจะดูอนาคต ให้ดูที่เยาวชนให้ดูที่สถานศึกษา วันนี้ท่านนายก หรือการใช้พรกฉุกเฉินมองว่าการชุมนุม ที่เป็น สิทธิเสรีภาพ ที่มีความยิ่งใหญ่มากเสรีภาพมีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบสี่ นอกจากนั้น ยังมีศาลรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้เคยรองรับว่าการชุมนุม ได้รับการคุ้มครองโดยเฉพาะการชุมนุมที่ไม่พอใจรัฐบาลเนี่ยยังคุ้มครอง การ ที่ท่านมองว่าเป็นการชุมนุมเนี่ยเป็นอันตรายอันนี้อยู่ที่ปัญหาความคิด ท่านเอาความคิดนี้มาถาม ความจริงปัญหามันไม่มีมันมีที่ความคิดของท่านมีปัญหา จึงเกิดปัญหาขึ้น ท่านประธานที่เคารพ การออกมาชุมนุม ก็ต้องเรียกคนมาร่วมชุมนุมเพราะว่าเห็นว่าการบริหารของประเทศ ปกติ ประชาชนต้องมีเสียง เสียงที่ไม่มีเสียงในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์คืออะไร คือเสียงของประชาชนคือเสียงของเด็กคือเสียงของเยาวชน เมื่อเสียงเขาไม่มีเสียง เขาก็ต้องรวมตัวให้มีเสียงอันนี้เป็นการใช้ประชาธิปไตยที่เป็นอำนาจ ของ อธิปไตยของประชาชน รัฐธรรมนูญจึงได้รองรับไว้นะ สิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมือง ที่เราไปรับแล้วมาเขียนในรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบสี่ เราก็ยอมรับไว้ วันนี้เมื่อเริ่มต้นท่านเข้าใจว่า เด็กมาเรียกร้องคือปัญหา ดังนั้น การที่มาหารือนี้ ปัญหาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นปัญหา ที่รัฐบาล กับประชาชน เพราะประชาชน ไม่เชื่อมั่นในตัวนายกรัฐมนตรี ประชาชน ไม่เชื่อมั่นในรัฐบาล ประชาชน มี ไม่มีความเชื่อมั่นในสภา เพราะที่จะบอกเมื่อสักครู่นี้ สภาเราก็ต้องยอมรับว่า มีจำนวนมากกว่าครึ่ง ที่ ประชาชนอาจจะไม่ได้ใช้สิทธิ์โดยตรง เมื่อประชาชนไม่ได้มีความเชื่อมั่น การที่ประชาชนออกมาผมถือว่าเป็นการใช้ประชาธิปไตยโดยตรง เมื่อเป็นการใช้ประชาธิปไตยโดยตรงเนี่ย เราต้องส่งเสริมนะเราต้องสนับสนุนแล้วสิ่งที่เป็นโอกาสของรัฐบาลอย่างยิ่งเลยครับรัฐบาลต้องไปฟัง ต้องไปฟังแล้วเอามาแก้ไข จึงกลับเรียนท่านประธานไปถึงท่านนายกครับคงจะอยู่ข้างหลังเนี่ย ประชาชน ไม่ได้อยู่เพื่อรับใช้รัฐบาลนะครับ รัฐบาลต่างหากหรือข้าราชการของรัฐหรือสภาเราต้องอยู่รับใช้ประชาชน และประเทศชาติ ดังนั้น เสียงของประชาชนที่ออกมาเมื่อท่านตั้งโจทย์ว่าเป็นศัตรูของท่านผมคำถามของท่านเนี่ยมันเหมือนเป็นคำถามข้อหนึ่งข้อสองผมเข้าใจท่านอาจารย์วิษณุ ได้ร่างมาแต่เป็นการเอาน้ำมันไปราดในกองไฟ แล้วคนภายนอกโดยเฉพาะไปด้อยค่า ว่านักการเมืองไปอยู่ข้างหลังบ้างคนอยู่ข้างหลังบ้าง ท่านประธานที่เคารพครับ การพูดเช่นนี้ ผมคิดว่าเป็นการดูถูก มนุษย์ทุกคนมีความคิดสติปัญญาและมี มีการที่จะกำหนดตัวเองไม่ต้องการให้ใครมาชักจูงแล้วผมก็เชื่อมั่นว่า ทางพรรคฝ่ายค้านที่เราไปเห็นเราเห็นว่าการประกาศพรกฉุกเฉินร้ายแรงเนี่ย มันไม่ชอบด้วยกฎหมายมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ วันนี้รัฐบาลนี้มาโดยตลอดนะครับผมตั้งแต่สังหารคนกลางเมืองหลวงแปดสิบเก้าศพมาแล้วผมก็สังเห็นว่าเราใช้อำนาจและอิทธิพลเนี่ยอยู่เหนือกฎหมายและความยุติธรรม ใช้กฎหมายเล็ก อยู่เหนือรัฐธรรมนูญใช้กฎหมายเล็กอยู่เหนือความยุติธรรม เมื่อความยุติธรรม มีเฉพาะคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าเลือกปฏิบัติอีกคนกลุ่มหนึ่งจะถูกบังคับใช้กฎหมายจะมีข้อหามากมาย ดังนั้นจึงเป็นที่มาของความขัดแย้งจึงเป็นที่มาของการชุมนุม การมหารือสภา ก็ต้องเคารพผมก็อยากจะกลับเรียนทางฝ่ายรัฐบาลท่านนายกนะฮะ ความเป็นประชาธิปไตยมุมมองผมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเราต้องมีความใจกว้างในการรับฟังความเห็นต่าง ดังนั้นสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดทั้งสส ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและสวและรัฐบาล ต้องนายกรัฐมนตรีต้องให้คุณค่าของการชุมนุม เพราะการชุมนุมเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยถ้าเขา ชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธแล้วในกติกา สิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมืองเนี่ยยังระบุไว้เลยว่าการจะบังคับใช้กฎหมายก็ดีการจะปฏิบัติการอย่างไรก็ดีเนี่ย จะต้อง ให้ สิทธิเสรีภาพสำคัญกว่า ท่านประธานที่เคารพในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนั้น สิทธิมนุษยชนเนี่ย จะอยู่เหนือฝ่า สิทธิทางกฎหมายเพราะสิทธิทางกฎหมายเราก็จะเขียนว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่สิทธิมนุษยชนเช่นสิทธิต้องการมีชีวิตอยู่สิทธิในการแสดงออก มนุษย์ทุกคนเนี่ยจะเหมือนกันทั้งคนไทยและคนทั่วไป คือหนึ่ง จะมีความหวัง อันที่สอง ก็จะมีความกลัว ความกลัวที่ยิ่งใหญ่อันหนึ่งก็คือกลัวเรื่องสวัสดิการเรื่องเศรษฐกิจกลัวลูกหลานจะไม่มีข้าวกินกลัวลูกหลานจะลำบาก ความกลัวอันที่สอง คือความกลัวเรื่องความปลอดภัยและการกลัวเรื่องความตาย แต่ขณะนี้คนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นอนาคตนะฮะคือจะดูปัจจุบันให้ดูเยาวชนเนี่ย เขากลัวพลเอกประยุทธ์ ถ้าอยู่ไปเขาไม่มีอนาคต ถ้าอยู่ไปสภาพก็ยังเป็นอย่างนี้ ท่านประธานที่เคารพผมเป็นกรรมาธิการ งบประมาณ พิจารณางบประมาณ งบกระทรวงศึกษาเนี่ย ประเทศไทยเราใช้งบกระทรวงศึกษาค่อนข้างมากอาจจะมากเป็นต้นๆของโลก แต่งบกระทรวงศึกษาเนี่ยท่านประธานทราบไหมว่า ในสมัยท่านนายกประยุทธ์เข้ามาเนี่ย มีเพิ่มอธิบดีของกระทรวงศึกษาเข้ามาอีกสิบแปดอธิบดี ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหกสิบสี่คน แต่เงินที่จะไปสู่สมองเด็กเนี่ยผมว่ามีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นเรื่องอย่างอื่นหมด เด็กจึงมาเรียกร้องเรื่องการศึกษาไง ถ้าการศึกการจะทำลายคนที่ดีที่สุดก็คือทำลายคนไม่ให้มีความรู้ การศึกษาไทยจึงล้าหลังมาก ผมเอง ก็อาจจะมีความสนใจทางด้านนี้แต่อาจจะไม่ขอมาพูดในที่นี้ ดังนั้น สิ่งแรก ถ้า ท่านนายกและคณะรัฐมนตรีหรือฝ่ายบริหารเรามีความเข้าใจตรงกันว่าการออกมาชุมนุมเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเสียงของประชาชนเนี่ย เป็นเสียงที่ไม่มีเสียง วันนี้เขาออกมาชุมนุมเขามีเสียงแล้ว จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่รัฐบาลต้องไปรับฟังอย่างจริงใจและจริงจัง ประเด็นที่สอง ที่ผมค่อนข้างเป็นห่วงมาก ผมเชื่อว่าทุกคนมีความจงรักภักดีต่อสถาบัน วันนี้ท่าน ยังมีคนกลุ่มหนึ่ง หวงแหน ว่าถ้าไม่คิดแบบตนหรือไม่ทำแบบที่ทำเนี่ย อาจจะ เป็นกลุ่มที่ ไม่จงรักสถาบัน อันนี้เป็นเรื่องอันตรายมากครับ ความรักความจงรักบางครั้งเขาไม่ได้ต้องแสดงออก เหมือนถ้าเราไปหวงแหนมาก ท่านนายก ท่านท่านประธานที่เคารพแบบถ้าเราไปหวงแหนมากเหมือนภาษาอังกฤษถ้าหวงแหนให้ตามแบบคนประเทศอังกฤษวันนี้ภาษาอังกฤษก็ไม่มาเมืองไทย เหมือนภาษาจีนถ้าเราหวงแหนเฉพาะประเทศจีนวันนี้ภาษาจีนก็จะไม่มาจากเมืองไทย ดังนั้น การที่ไปประกาศว่าคนไม่ ทำเหมือนตนแล้วไม่จงรักนี่เป็นเรื่องอันตรายแต่สิ่งที่อันตรายที่สุด ในการครั้งนี้ การชุมนุมถ้ามีการจับจ้วงเขาบอกการชุมนุมเป็นรายบุคคลก็ดำเนินคดีตามกฎหมายตามข้อเท็จจริงและหลักฐานแต่สิ่งที่นายกไม่ดำเนินคดี ก็คือ ความรับผิดชอบ หน้าที่ความรับผิดชอบ เขาบอกว่า หน้าที่กับอำนาจเนี่ย อำนาจมีแล้วไม่ใช้ ไม่เป็นความผิดหนึ่งห้าเจ็ด แต่หน้าที่มีแล้วไม่ทำ มีความผิดแน่นอน วันนี้ท่านประธานที่เคารพ เราจะเห็นว่า เราจะมีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องการถวายความปลอดภัย การถวายความปลอดภัย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อันหนึ่งก็คือต้องสมพระเกียรติ ต้องตามพระราชประสงค์ แล้วก็ต้อง ให้มีความปลอดภัย ผมคิดว่า ผมก็มีความเคารพท่านผบทบ ผมมีความเคารพ ท่านผบตรท่านผบชน ท่านรัฐมนตรีกลาโหม วันนี้สถาบันที่ท่านจะพิทักษ์ที่สุดเนี่ย ท่านปล่อยให้เกิดอย่างนี้ได้อย่างไร ท่านกำลังจะไปเอาผิดคนอื่นทั้งที่เป็นความรับผิดชอบของท่าน ในสมัยที่ท่านประธานเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเคยเป็นข้าราชการตำรวจอยู่ที่กองปราบ มีคดีป่าไม้สารวิน พอวัน ท่านผู้ว่าท่านหนึ่งเนี่ยท่านก็มาสอบคดีป่าไม้สารวิน แล้ววันตรงกับวันที่วันเฉลิม ที่ต้องไปจัดงานตอนเย็นที่จังหวัดผมไม่เคยเอ่ยชื่อแล้วกันอยู่ทางภาคเหนือ ปรากฏท่านไปไม่ทันเนี่ย อันนี้คือความรับผิดชอบต้องย้ายผู้ว่าทันที ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อเรา จะนำเรื่องสถาบันอยู่ไว้เหนือ เก้าเป็นที่เคารพสิ่งหนึ่ง รัฐบาลต้องทำเดี๋ยวนี้ถ้าต้องทำวันนี้ คือต้องหาผู้รับผิดชอบที่ปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ส่วนผู้กระทำผิด ก็ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมว่าตามหลักฐาน ท่านสมาชิก ได้นำมาอภิปรายวันนี้ ความยุติธรรม ไม่จะอยู่ที่แค่ความเชื่อ ต้องอยู่ที่ข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงจะมีได้ก็คือมีพยานหลักฐาน พยานหลักฐานก็คือมีพยานบุคคล พยานเอกสารพยานวัตถุพยานผู้เชี่ยวชาญ ถ้าไม่มีพยานพวกนี้ไม่ถือว่าเป็นข้อเท็จจริง ถือว่าเป็นข่าว วันนี้รัฐบาลชุดนี้ แม้แต่ตัวผมนี่ยังทราบจากเพื่อนๆหลายคนไปยังถูกรายงานเลยรัฐบาลชุดนี้ ใช้ ความรู้สึกใช้การข่าว ผมจะขอใช้คำพูดที่มันเกิดความล้มเหลวก็คือเป็นเรื่องจริงของคนโกหก และเป็นเรื่องโกหกของคนจริง อันนี้คือการข่าวของรัฐบาลเพราะไม่ได้เอาพยานหลักฐานมาพูด ดังนั้น ผมจะไม่ก้าวล่วงไปในเรื่องใครผิดใครถูกเรื่องนี้สิ่งที่จะทำเรื่องแรกนายกรัฐมนตรีอาจจะต้องลาออกด้วยซ้ำไป ถ้าท่านไปลงโทษคนอื่นเพราะท่านดูแล พรกฉุกเฉินนะแล้วก็ต้องไปลงโทษทุกคนเพราะเป็นการ ถวายพระเกียรติที่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไงมันผิดพลาดได้ยังไงนะ ส่วน บุคคลที่มาชุมนุมหรือมีการกระทำผิดก็ว่าไปตามกฎหมาย อันนี้คือ เรื่องที่สองที่อยากจะขอให้คำแนะนำ แต่ถ้าท่านไม่ทำ วันนี้มองท่านนายกสองมาตรฐาน ทุกคนประชาชนทั่วไปก็มีความจงรักภักดีทำไม เวลารับงบประมาณเนี่ยข้อแรกของกองทัพก็คือปกป้องสถาบันตำรวจก็ปกป้อง งบประมาณทั้งหมดเอาไปลงจุดนี้แล้วในการของงบเนี่ย บางครั้งมาอ้างเรื่องความมั่นคงเนี่ย ท่านประธานที่เคารพทราบไว้วันนี้กองทัพบกเนี่ยมีเครื่องบินสำหรับนักธุรกิจนะเครื่องบิน private jet ผมไม่รู้ว่ากี่ลำกรมตำรวจยังมีเลย กองทัพเรือยังมีเลย ขณะที่ประชาชนยังอดอยากเนี่ย อันนี้ก็คือปัญหาหนึ่งที่ ท่านนายก อาจจะมองเรื่องความมั่นคงของ ตำแหน่งและอำนาจของตัวเอง มากกว่าความมั่นคงของประชาชนมากกว่าความอยู่ดีกินดีของประชาชน ดังนั้นในเรื่องที่สองก็คือผมขอเสนอแนะ ให้ตั้งกรรมการอิสระต้องตั้งนะครับแล้วก็สอบสวนเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานอย่างรอบด้าน แต่คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ในตัวผมเองเนี่ยผมมองไปที่นายกรัฐมนตรีต้องลาออก ท่านต้องลาออก ผมทราบว่าท่านมีความจงรักก็ตามแต่ว่าท่าน มีความผิดพลาดในความรับผิดชอบ ในสังคม เรื่องความรับผิดชอบมีความสำคัญ สังคมใด ถ้าการขาดความรับผิดชอบหายนะจะตามมา วันนี้ผู้รับผิดชอบโดยตรงคือนายกรัฐมนตรี ความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีจึงมีความสำคัญยิ่ง ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ครับ ในเรื่อง ที่สาม ที่ผม จริงๆก็เป็นเรื่องรัฐธรรมนูญ เราคิดว่าปัญหาหนึ่งก็คือรัฐธรรมนูญที่จะเกี่ยวกับสภาแต่ปรากฏว่า ทางท่านนายกท่านรองวิษณุ ได้กล่าวแล้ว แต่ผมเอง ก็อยากจะเรียนว่า รัฐธรรมนูญ กับความยุติธรรมเนี่ย มันไปด้วยกัน คือรัฐธรรมนูญเราเขียนไว้ชัดเจนเลยมาตราสามวรรคสองคือรัฐสภารัฐบาลศาลองค์กรอิสระเจ้าหน้าที่รัฐต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและหลักนิติธรรม วันนี้ เราใช้ความยุติธรรมหลายมาตรฐานผมอยากจะกลับเรียนท่านนายกครับเหตุที่ประชาชนลุกออกมาเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือความยุติธรรมสองมาตรฐาน ท่านนายกลองดูง่ายๆนะ เรื่องที่ท่านอยู่บ้านหลวงเนี่ย นะ เรื่องไปอยู่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วท่านอยู่มาตลอดเอาน้ำเอาไฟอยู่ประชาชนอยู่ในพื้นที่ป่าเนี่ยเราไปไล่จับท่านอยู่ในบ้านหลวงแล้วท่านเรื่องไปอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ ผมก็เคารพศาลรัฐธรรมนูญนะแต่ปรากฏในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ องค์กรอิสระที่มีก่อนรัฐธรรมนูญเนี่ย ปรากฏว่า กกตก็ดี องค์กรสิทธิ์ก็ดีไป set zero เขาแต่ศาลรัฐธรรมนูญก็ให้อยู่อยู่จนมาถึงวันนี้ ความเชื่อมั่นจึงมีน้อยแล้วเรื่องนี้ อดีตนายกท่านสมัครท่านชิมไปบ่นไปไปรับเงินจากเอกชนมา สามพัน บาทท่านยังต้องออกเลยแต่ตัวท่านนายกอยู่โดยตลอดเนี่ยอันนี้คือความยุติธรรมที่ยิ่งใหญ่คือเราก็คงจะเคารพต้องดูศาลรัฐธรรมนูญครับก็ขอบพระคุณมากครับอาจจะเป็นข้อแนะนำที่อาจจะไม่ถูกใจท่านนายกก็ต้องขอโทษด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจ แม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น